Yeah. I know why they hating on me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot, you a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they hating on me, so I switch plot. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. Hold the wrist, I had to get the bag. Ice on my wrist, diamonds move a lag. Never switching position, that's where money be in my bag. Gotta thank God for all the shit that I got, I never had. Now that I'm in it, I got a ball. Roll the wrist.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผม อ้ายแบงค์สตอรี่ นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะผม X-Max ขวัญใจมหาชนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงเห็นบอกแต่งเต็มด้วยประมาณแสนกว่าๆนะผมโอเคนี่เราก็มาอยู่ที่เก่าที่เดิมของเราเลยนะครับผม
โอเคไปดูกันครับ
ก็ดีเจ้าของรถครับผมสวัสดีครับผมพี่เอิร์ธนะครับ
ครับ
สวัสดีครับโอ้เสียง <laughs> อย่างแรง <laughs> พี่เอิร์ธก็เป็นเจ้าของ X-Max ปี 2020 ใช่ไหมครับพี่
20ครับ ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วนะครับ
รถยังไม่ถึงปีรถยังไม่ถึงปี
โอ้
ครับ
เดี๋ยวลองมาดูของแต่งไล่ของแต่งให้ฟังได้ไหมครับพี่
ได้ครับยินดีครับยินดีครับเอาตรงไหนเอ่ย จะไล่ตั้งแต่ตรงไหนได้เลย
โอเค ผมขอเริ่มข้างหน้าก่อนได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้ครับ
ข้างบนไล่ข้างบนก่อนแล้วเราค่อยไปข้างล่างดีกว่า
ได้ครับยินดีครับยินดีครับก็
โอเค
ชุดบนนะครับก็เป็นปั๊ม เบอร์19 16นะครับอิตาลีนะครับ
อิตาลีนะครับผม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นปั๊มที่เขาใส่บิ๊กไบค์ได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นปั๊มตัวเดียวกันที่ใส่กับบิ๊กไบค์ได้แล้วก็มาดัดแปลงที่จะใส่กับพวก
อ๋อ
X-Max ได้ครับ
อันนี้คือดัดแปลงเหรอครับหรือว่ามัน
ไม่ได้ดัดแปลงมาใส่ได้เลยพูดผิด
เอามาใส่ได้เลย
ใช่มาใส่ได้เลยครับ
อ๋อ
ก็เบิก
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็แค่ปั๊มอย่างเดียวนะครับซ้ายขวาก็อยู่ผมเบิกมาร้าน RF Shop ก็อยู่ประมาณ 18,000 นะครับไม่รวมพวกอะไหล่แต่งนะครับพวกฝากับ
อ๋อ
กระปุกชาแล้วก็สลักอะไรประมาณนี้ครับไม่รวม
โอ้อันนี้คือแบบแค่เนี้ย18,000
ใช่ครับซ้ายขวานะซ้ายขวา
กับปั๊ม ซ้ายขวา18,000 อ๋อ
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็อันนี้อีกเหรอพี่
เม็ดปรับก็อยู่ประมาณ1,000ครับข้างละ 1,000
โอ้โห เน็ตปรับแค่นี้พันเดียว
ใช่ครับ KFX ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่แล้วก็
อย่างเต็ม
ฝาก็อยู่ตอนนั้นผมเบิกมาแพง ผมได้มาช่วงของขาดประมาณอันละ1,800
อันละ1,800
ใช่อันละ 1,800
ฝาอันละ1,800
ใช่ครับ
สองข้างนะครับเพื่อนๆ
ใช่
1,800ก็3,600ป่ะ
ได้ประมาณนี้ครับ
3,600 ใช่ไหม
แล้วก็เนี่ยไอ้นี่ก็คือของแต่งมาครับไอ้เนี่ย
อ๋อไอ้พวกนี้
กระปุกชาครับก็ผมก็ให้พี่ร้านพี่หนึ่งครับ RF เขาก็เป็นคนจัดการให้
กระปุกชาที่เขาเรียกกระปุกชาเหมือนกระปุกชา
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ข้างบนก็น่าประมาณนี้ก็
ประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็เป็นที่อุดปลายแฮนด์อุดกระจกอะครับพี่
ที่อด
ใช่ นี่ก็ไปเป็นปลายไทเทเนียม
ครับผม ข้างหน้านี้มีอะไรบ้างครับ
ก็เป็นชิวครับ ชิวแต่ง smoke อะครับ
ชิวแต่ง อ๋อร้าน
ก็เนี่ยร้านนี้เลยครับ
RF Shop เลยนะครับผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ใช่ครับ ตลาดท็อปเขามีสองสาขาครับ ที่ตลาดท็อปกับ ลำหินนะครับ ใช่
อ๋อผมเคยไปเห็นอยู่ลำหินตรงนั้น
ใช่ ใช่ครับ
RF Shop อ๋อให้เครดิตเขาด้วยนะครับผม RF Shop โอเคข้างบนก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ มาประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ
ไฟหน้านี้ได้แต่งอะไรไหมครับ
ไฟหน้าไม่ได้แต่งเลยครับ
ไฟหน้านี้เดิมๆใช่ไหมครับสวยอยู่แล้ว
เดิมๆใช่ครับใช่ ใช่ ก็เหลือแค่ทำสีมา
อ่า
ก็ชุดล่างก็จะเป็น หัว HYB ครับ สายเอิร์นแท้นะครับ
สายเอินแท้อ๋อ
ใช่ปั๊มล่างก็เป็นสี pot เทาครับ ก็อยู่ประมาณ เอาแบบหน้าหลังใช่ไหม
ครับ
หน้าหลัง
เดี๋ยวเอาหน้าก่อนแล้วกันพี่ลองหน้าอันเดียว
ผม หน้าก็ตัวประมาณ 6,500
6,500
ครับไม่รวมไอ้น็อตไทเทเนียมนะครับ ถ้าน็อตไทเทเนียมก็อยู่ตัวประมาณ200
ผมมีน็อตไอ้นี่นะ 200เหรอพี่
กว่าบาท ใช่ครับมัน ครับต่อตัวนะครับ ต่อตัว
โอ้
ใช่แล้วก็ใช่นี่น็อตไทเทเนียมครับ
แป๊บนึงนะ น็อตไทเทเนียมนะครับ
ใช่น็อตแท้ไทเทเนียมแท้
โอ้โห โอ้มันดูยากไหมพี่
มันดูยากไหมได้เลยครับ
ขอความรู้
ดูได้เลย ผมก็ไม่รู้มันดูยากดูไม่เป็นเหมือนกัน แต่รู้ว่าเป็นไทเทเนียมก็ให้ร้านพี่หนึ่งเขาจัดการให้เหมือนกันครับ
เนี่ยครับ เนี่ยนะตัวละ200ใช่ไหมพี่
ใช่ไอ้ตัวนี้น่าจะประมาณ350แต่อันนี้สลักกลางนะครับ
ตัวนี้ อ๋อตัวกลาง
ใช่ แต่ถ้าตัวนี้น่าจะอยู่ตัวละ200
อ๋อโอ้โห
ใช่ ก็อันนี้ก็จะเป็นน็อตนักคมน็อตนักคมน็อตซิ่งครับทั้งคัน
เอาเรื่องเหมือนกันนะ น็อตซิ่งนะคมแล้วก็ถักอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ที่ร้าน RF ก็จัดให้
RF Shop ลำหิน
ใช่ ใช่แล้วก็ไล่มาก็เป็นจานซานาตา
จาน
ของไทยครับอยู่ประมาณ
สนาตา
4,500 5,000 ครับ ก็ร้านพี่หนึ่งเหมือนกันเบิกให้
อืม อ๋อ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าจานอะไรนะครับจาน
ซันสตาร์ครับ
สนาตาติ้งจานแต่งก็จะขยับได้อย่างเงี้ยครับไม่ใช่มันในนี่นะครับเพื่อนๆมันช่วงเบรกมันจะนุ่มขึ้นนะครับ
ครับ ใช่ยานแต่งครับ ใช่ใช่ให้มันให้ตัวครับ น่าจะใช่
ไม่ใช่ว่ามันหลวมนะครับมันเป็นอย่างนี้ของมันเองนะ
<laughs> ประมาณนั้นครับ
ข้างหน้าก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่
ประมาณนี้ครับ
กาดอะไรอย่างเงี้ยเดิมๆนะครับพี่
เดิมๆครับ แค่ทำสีมาอย่างเดียว
เดิมๆ
ใช่
เราไปไล่ด้านหลัง
สกปรกหน่อยรถไม่ได้ล้าง
<laughs> โอ้โหไม่ได้ล้างก็ใหม่กว่ารถผมอีก
ครับ
<laughs> ด้านหลังนะครับผมด้านหลังมีอะไรบ้างครับพี่
ด้านหลังก็เป็นปั๊มล่าง
ปั๊มล่าง
เป็นฝักข้างครับก็เป็นคู่เหมือนกัน
อ่ะ
ก็ราคาพอๆกันครับ
โอ้
ใช่ราคาพอๆกันก็เป็นเหมือนกันครับสาย
สายถัก
HYB
สายให้ดู
ไอ้หัวแต่งเป็น HYB สายเป็นเอิร์นใช่ครับ
สายเอิน
ก็ไล่ไทเทเนียมเหมือนกันไทเทเนียมเหมือนกันใช่
โอ้โห แค่น็อตนี่ก็ พัน
ก็เป็นพันขึ้น
พัน2,000นะพี่นะ
ได้ได้ได้
2,000อีกอันนี้ก็ใช่อีกไหมเนี่ย
ได้ อันนี้ก็อันนี้ไม่ใช่ไทเทเนียมครับ อันนี้จะเป็นน็อตเลสนะคมครับไทเทเนียมผมแค่ใส่แค่ตรงปั๊มครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่
มันช่วยยังไงครับพี่ไทเทเนียมเนี่ย
เอาสวยดีกว่าผมก็ไม่รู้ช่วยยังไง
เอาสวยดีกว่า <laughs> เอาสวยแล้วก็เบาด้วยใช่ไหม
เอาสวยเอาสวยเอาสวย ใช่ครับเอาสวย
สวยแล้วก็ไล่เบา
มันก็แล้วแต่คนชอบบางคนเขาจะเอาเป็นดำเป็นสีเขียวสีน้ำเงินสีม่วงได้ แต่ผมชอบ clean
อื
เรียบๆครับผมก็เลยเอาเป็นแค่สี
ม ไม่อยากให้มันแบบเลอะไปหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ครับแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่สไตล์การแต่งของแต่ละคน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ข้างบนนะครับพี่
ไล่มาก็เป็นโช้ค Öhlins ตัว PCX ผมเป็นคนตัวเตี้ย
อ๋อ
ก็เลยอยากให้มันเตี้ยหน่อย
โช้ค Öhlins
ใช่ตัวนี้ก็อยู่ประมาณผม
เป็น โช้คของ PCX เหรอครับพี่
ใช่ครับเป็นโช้คของ PCX
อ๋อมันใส่ด้วยกันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใส่ด้วยกันได้ถ้าเป็นตรงรุ่นกระปุกมันจะเฉียงหน่อยแล้วมันก็จะสูงกว่านี้นิดนึงอะครับ
อ๋อ
ใช่ตัวนี้ก็ให้เพื่อนผมเบิกมาเป็นเพื่อนผม
โอเค
ในกลุ่มก็เบิกมาอยู่19,000ตอนนั้นของขาดเหมือนกัน
อืม 19,000อันเดียวหรือว่าคู่อ๋อคู่ละ19,000ตกใจนึกว่าอันละ19,000นี่โอ้โห
ใช่ครับ คู่หนึ่งครับ <laughs> คู่หนึ่ง19,000ได้ใช่ช่วงของขาดผมเป็นคนที่ช่วงของขาดอย่างเดียวเลย
คู่หนึ่ง19,000 อ๋อ อีกอันหนึงก็ฝั่งนู้นนะครับผมวันนี้ก็
ใช่ครับแล้วก็ใช่อันนี้ก็เป็นชุดแต่งจากร้านพี่หนึ่งเหมือนกันครับเป็นฝาครอบ
อืม ฝาครอบด้วย
ฝาครอบก็อยู่ประมาณคู่ละ1,600
คู่ละ1,600
ใช่ประมาณนี้
ส่วนด้านหลังเนี่ยจะอัพล้ออะไรอย่างนี้อีกไหมครับเนี่ย
ก็อนาคตอาจจะเป็นล้อ
OZ
ยังประมาณนั้นยังไม่แน่ใจไม่มีเงินตอนนี้
<laughs> แล้วก็อันนี้นะครับพี่อันนี้
อันนี้ก็เป็น สาย ระบายความร้อนหลอกใส่หลอกสวยงามครับ
อ๋อใส่หลอกสวยงาม
ใช่ร้านที่หนึ่งเหมือนกันครับ
อืมแต่ก็ดูเท่ๆอยู่นะ
ใช่ ทีเดียวเลย ใช่ครับสายระบาย
โอเคครับพี่ส่วนต่อมาก็
เป็นท่อครับท่ออาคาครับอันนี้เป็นงาน
เป็น ท่อใช่ไหมครับ
ไม่ใช่งานแท้เป็นงานเหมือนนะครับเพราะว่าถ้าท่ออาคาแท้จะไม่มีสีดำ
อืมงานเหมือน ครับ
ใช่ใบนี้ก็เบิกมาประมาณ 9,500 ครับ
อ๋อ
พร้อมคอ
หอมคอด้วยไทเทใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ ถ้าคอเป็นไทเทเนียมแท้ครับ
อ๋อไทเทเนียมแท้
ใช่ครับ
รวมหมดเซตนี้เท่าไหร่นะครับ
9,500 ครับ
9,500
ใช่
อืม เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเกือบหมื่นนะ <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้ไหมพี่
เอาเรื่อง ใช่ ประมาณนี้ครับประมาณนี้
มีฝั่งหนึ่งอีกใช่ไหม
มีฝั่งหนึ่งครับ
นี่มีอีกฝั่งหนึ่งครับเพื่อนๆโอ้
อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแข้ง
แข้งโอ้โหผมชอบมากเนี่ยอันเนี้ยแข้งเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ของ Brembo ไหมครับหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ครับเป็นแข้งทำเป็นลายเฉยๆครับ
อ๋อเป็นลาย Brembo เฉยๆ
ใช่ครับเป็นลายเฉยๆครับ
ผมก็นึกว่า
แข้งเดิมแต่ว่าเราเอาไปทำสีกัดลายมาครับ
อ๋อผมก็นึกว่า
ใช่
Brembo เขาทำแข้งด้วย
ไม่ได้ทำครับ
อ๋อแต่ก็เท่ไปอีกแบบนะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้นะครับพี่อันนี้
อันนี้ก็เป็นฝาปิดจาน
ฝาปิดจาน
ใช่เป็นชามฝาปิดชามครับ
อืม
X-Max
X X Max อ๋อ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็อันนี้ผมสับกับเพื่อนผมมาอีกทีหนึ่งประมาณ 1,500
โอ้โห
หมดนี่นะหมดนี่นะ
หมดนี่ 1,500
คือผมเอาของเดิมผมไปสับ
อ๋อ
ใช่
ถ้าราคาเต็มพอรู้ไหมครับเนี่ย
ถ้าราคาเต็มพร้อมสับอันนี้น่าจะแผ่นละประมาณ400-500
อ่าครับ
อันนี้พร้อมสับแข็งเดิมก็อยู่ประมาณ 1,500 ประมาณนี้ใช่
อ๋อ ก็เลยได้ราคาเพื่อน
ได้ของถูกมาหน่อยได้ราคาเพื่อนมาหน่อย
ราคาเพื่อน
ใช่
โดยรวมก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่
ประมาณนี้ครับแล้วก็สีกับไฟท้าย
อ๋อสีใช่ไหมครับ
ใช่
สีนี่คือ
สีก็ทำเลือกเอง
เลือกเองแพงไหมครับพี่สีละ
ใช่ สีผมทำมาอยู่ประมาณ 4,000 บาทครับ
4,000
4,000 บาท
คือเป็นร้านรถใหญ่ไหมหรือว่าไง
เป็นร้านรุ่นพี่ครับเป็นพี่ชินมะลิครับ
ร้านรุ่นพี่ อ๋อพี่ชิน
ใช่ครับ
ครับผม แล้วก็
เป็นไฟท้ายครับ
ไฟท้าย
ก็ร้านจากพี่ร้านพี่หนึ่งเหมือนกันครับ
ร้านพี่หนึ่ง
ใช่
RF
RF
Shop
ใช่ครับ
ลำหิน
ลำหินท็อปได้หมดพี่
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะอะไรแต่งส่วนใหญ่จะร้านแกหมดเลย
อ๋อที่ท็ อปนี่ก็ร้านแกเหรออ๋อผมก็เพิ่งรู้นะครับเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนใหญ่อะไรแต่งที่ผมนี่ก็คือจะร้านแกหมด
ไฟท้ายนี่คือยังไงพี่มันมีเอกลักษณ์ยังไง
ก็คือมันเป็นไฟท้ายใสครับถ้าของเดิมมันจะเป็นสีแดงพอใส่แล้วมันก็จะดูกลืนกับสีไปหน่อย
อ๋อ อ๋อของเดิมจะเป็นสีแดงแดง
สีแดงใช่ครับแดงหมดเลย
แดงแบบไฟท้ายรถทั่วไป
ใช่ครับอันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นโคมใส
อืม เป็นโคมใสอ๋อก็คือของแต่งนะครับเนี่ย
ใช่ครับ ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สุดท้ายแล้วขอฟังเสียงท่อได้ไหมพี่
ได้ครับยินดีครับ
โอเคครับ
รถเดิมรถเดิม
<laughs> รถเดิม
รถเดิม
รถเดิม เรามาฟังเสียงท่อกัน นี่ ท่ออาคานะครับ โอเคครับผมนี่เสียงท่อก็จะประมาณนี้ครับผม X-Max โอเคครับหลังจากที่เราได้รีวิวกันไปแล้ว
ประมาณนี้ครับ
อาจจะมีน้องๆถามนะพี่ว่า พี่เนี่ยทำงานอะไรถึงได้ขับ X-Max อย่างนี้นะครับ
อ๋อผม
แล้วก็แต่งราคาแพงขนาดนี้ครับ
ครับผมเปิดร้านสักครับอยู่ใน หนองจอกครับสินเพิ่มอารีนาหมู่บ้านลำไทรครับ
อ๋อ
ใช่ครับสินเพิ่ม
พี่เอิร์ธทำเกี่ยวกับร้านสักนะครับผม
ครับแท็กทูครับ
แทททูนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับผมเพื่อนๆวันนี้ผมก็มารีวิว X-Max ให้ดูครับผมเป็นปี 2020 ครับผมแล้วแต่งราคาหลักแสนนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอิร์ธ
ขอบคุณครับ
มากนะครับพี่ที่ให้ผมรีวิวครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ